ดูอะไรดีเนี่ย โอ้ไม่เอาอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆทำอะไรดีเนี่ยดูทีวีก็เบื่อแล้วเนี่ย เออว่าแต่ แม่กับพี่ฟิล์มนี่หายไปไหนเนี่ยยังไม่เห็นเลยเนี่ย ลองเรียกดีกว่า แม่ แม่ แม่อยู่ไหนแม่ แม่ แม่อยู่ไหน แม่จ๋า
โฟกัส
แม่เอ้ยแม่
แม่มาแล้ว
แม่ไปไหนมาเนี่ย
นี่
ว้าย
ดูสิว่านี่คืออะไร
นี่มันกล่องสุ่มคิมมอนนี่แม่
ใช่แล้วนี่แม่ซื้อมาให้โฟกัสเลยนะชอบไหมลูก
จริงเหรอแม่
ใช
โอ้ยรัก่แม่ที่สุดเลย
นี่เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะ ตอนแรกแม่จะยกบล็อก
อี ล็อกบล็อกเหรอโอ้
แต่ว่า มันหมดอ่ะมันเหลือแค่สี่อันนะ
อ๋อสี่อันเหรอแม่ไม่เป็นไรหรอก
ใช่
โอ
ช้อบไหมลูก
ยชอบค่ะโหแม่เรานี่ใจดีจริงๆเลยไหนดูสิว่ามีตัวไหนบ้างนี่คอลเลคชันนี้เรายังไม่มีเลยนะเพื่อนๆ
ดูสิลูกอยากได้อันไหนดูสิ
อืมอะไรอันไหนอ่ะ
โฟกัสอยากได้อันไหนอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่ทุเรียนอ๋อเม่นเม่นมีแมวโอ้ยหนูอยากได้ตัวเนี้ย
ตัวไหนลูก
หมูเหรอใช่ไหม
นี่โฟกัสโฟกัสจะแกะกล่องไหนก่อนดีลูก
อยากได้แกะกล่องนี้แม่หรืออยากได้อันนี้อยากได้หมู
แม่ว่ากล่องนี้ก่อนไหม
โอ้ย นั่นมัน Art Toy นี่อุ้ยว่าแต่ทำไมแม่ให้โฟกัสอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะมีกล่องเราบ้างอ่ะเอ๊ะหรือไม่มีนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแม่เราจะลำเอียงเราอีกแล้วเนี่ย โอ้ยคลิปที่แล้วก็ลำเอียงใครยังไม่ดูนะลองไปดูคลิปนู่นอ่ะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ยอยากได้บ้างอ่ะ
แกะเลยลูกแกะเลย
ลองแกะดูนะ
แม่ก็ลุ้นแม่ก็อยากรู้
อุ้ยอุ้ย ว้ายตัวอะไรเนี่ยแม่อุ้ย
อย่างน่ารักโฟกัสดูดิเอาโฟกัสถือไว้ก่อนลูก
ตัวไหนอุ้ยตัวนี้เหรอ
ตัวไหนตัวไหน
แมวสีม่วง
นี่มีการ์ดด้วย
อุ้ยทุกคนมีอะไรด้วยตรงเนี้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบมากเลยแม่
อืม
อุ้ยดูดิทางมันขยับไปด้วย
น่ารัก เพื่อนๆดูอุ้ยอย่างน่ารักเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่
อะไรเนี่ยเราทำเสียงดังขนาดนี้ไม่มีใครสนใจเลยเหรอปกตินี่คือทำเสียงอะไรนี่เปิดประตูเข้ามาก็ต้องหันมามองนะนี่โดนเมินเหรอเนี่ยโอ้ยสงสัยวันนี้จะโดนแม่เมินน้องก็เมินด้วย อย่างนี้นะ เราอะ ไปห้องครัวกันดีกว่าอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีใครเห็นโดนเมินลองหนหายตัว
นี่เลยมาแม่เดี๋ยวมาแกะ
เรามาแกะกล่องต่อไปกันดีกว่า
มาอันนี้ได้แมวไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่โฟกัสอยากได้อะไรลูก
ต่อไปเราอยากได้หมูอะทุกคนมีหมูแล้วก็มีตัวนี้
เฮ้ย เครียดหาของกินกินนี่กินมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยแต่รู้เพื่อนๆรู้ไหมว่าปกตินะถ้าเกิดกลับบ้านมานะแม่เนี่ยจะทำกับข้าวให้น้องโฟกัสกินแต่ทีนี้นะเรามาดูในครัวไม่มีอะไรกินเลยทุกคน มีแต่กับข้าวที่เหลือไว้ เราก็เลยต้องมาต้มมาม่าเองดูดิทุกคนแม่ลำเอียงขนาดไหนอ่ะอุ้ยกินมาม่าเผ็ดแก้เครียดดีกว่า เพื่อนๆชอบมาม่าเผ็ดรสไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม อืม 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 อืม
เฮ้ยโฟกัสโฟกัสเดี๋ยวเราลุ้นเลยนะลุ้นเลยนะลูกเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ได้ตัวไหนเนี่ย
อยากได้ตัวไหนนะอยากได้ตัวไหนนะ
ได้ตัวเนี้ย
ดูดิทุกคน อันนี้มีความสุขอยู่เลยผมกินข้าวอยู่ตรงนี้แม่ไม่สนใจแม่เมินโฟกัสก็ด้วยโฟกัสได้ใจ
ว้ายแม่ ชอบมากโอ้ยแม่สั่งแม่หนูอีกนะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้อีกนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
อืมเพื่อนดูดิตัวเมื่อกี้ น่ารักมากเลยย่า
นี่ได้แล้วโฟกัส
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นตัวอะไร
อืมจะได้หมูไหมนะ
อยากได้หมูแม่
เราต้องได้นะลูกนะ
ตัวอะไรก็ได้
อ่าจับจับ
นี่มันแหละหุยอาจจะเป็นหมูก็ได้ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ขอดูดิ แกะเลยลูกแกะเลย
หนึ่งสองสามว้ายตัวไหนเนี่ย ว้ายแม่น่ารักมาก ตัวไหนตัวนี้หรือเปล่าแม่
ตัวไหนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หุยน่ารักอ่ะโอ้
แม่ดูการ์ดก่อน
ย
นี่ ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบมากเลยแม่วันหลังแม่ซื้อมาให้หนูอีกนะ
ได้เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้อีกอยากได้ตัวไหนบอกแม่เลยนะเดี๋ยวแม่ยกบล็อกมาเลยลูก
ทุกคนดูตาดิ อืมมาแม่เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อเลยดีกว่าเลยสองกล่องสุดท้าย
ได้เดี๋ยวมาแกะกันต่อเอากล่องไหนลูกกล่องไหนดี
เอากล่องกล่องนี้แม่กล่องนี
กล่องนี้ใช่ไหมนี่เอากล่องนี้นะลูกเดี๋ยวแม่กรีดให้
้ แม่ต่อเลยพี่อยากได้สีชมพูอ่ะมาดูว่าจะได้สีชมพูไหม
แกะเลยลูก นี่จะได้สีชมพูหรือเปล่า
ตัวอะไรเดี๋ยวแม่ทำไมตัวมันใหญ่
นี่ใช่ไหม นี่ลง
ชอบมากเลยแม่
โอ้ยดูดิเขาเปิดกล่องอย่างนี้แล้วไม่ชวนเราเลยอ่ะถึงขนาดพูดเสียงดังขนาดนี้ก็ยังไม่สนใจเราเลยนะทุกคนโอ้ย
หนึ่งสองสามว้าย
สีชมพูนี่ไงที่
ว้าย
เฮ้ยตัวสีชมพูเราก็อยากได้เหมือนกันนะ โอ้
ตัวสีชมพู
ตัวที่โฟกัสอยากได้ไงลูกใช่ไหม
ใช่หมูไหมแม่
ใช่ลูกใช่
ว้ายน่ารักมากสีเหมือนลูกพีชเลย
นี่มีการ์ดด้วย อุ้ยน่ารักน่ารัก
อุ้ยแบบแบวมากอุ้ยดูทุกคนดูตาดิ ตาเป็นสีลุง ว้ายน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
ดูโดนเมินขนาดนี้ เป็นอย่างนี้นะ เราคงไม่ต้องอยู่แล้วบ้านเนี้ยอยู่ไปก็ไม่สนใจ ไปหาที่ที่เห็นคุณค่าของเราดีกว่า อ้าว
แม่ต่อเลยพี่อยากได้สีชมพูอ่ะมาดูว่าจะได้สีชมพูไหม
แกะเลยลูก นี่จะได้สีชมพูหรือเปล่า
นี่ทุกคนเราเตรียมกระเป๋าเพื่อจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว ออกจากบ้านดีกันทุกคน กดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วอย่าทำตาม
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุดท้ายเออกล่องสุดท้ายกัน
สุดท้าย
ออกจากบ้าน
เลยจ้ะแม่
ได้กี่ได้นะ
แล้วนะ
หนูอยากได้หมีอะแม่หนู
นี่ออกจากบ้าน
ไม่ได้ไหน
อยากได้นี่แหละเนี่ยตัวนี้สองตัว
แล้ว
อ่าได้ได้ได้
นี้
สองเก้าเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนปึ๊บหนึ่งสองนี่ออกจากบ้านจริงนะนี่เตรียมกระเป๋ามานะ เปิดตูแล้วเปิดประตูแล้วนะ ไปจริงนะนี่
แม่โอ้ยแม่แม่
น่ารักดีนะแม่ว่า แม่ดูการ์ดก่อน
โอ้ยแม่น่ารักมากเลยแม่
นี่น้องแม่น เฮ้ยน่ารักน่ารักนี่ให้เพื่อนๆดูเฮ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักอะแม่
โอ้โหเขายังดู Art Toy กันอยู่เลยอ่ะ ไปดีกว่า ทุกคนดูดิโอ้โฟกัสกับแม่ยังไม่สนใจเราเลยอะแล้วพูดดังขนาดนั้นนะโอ้โหเป็นใครก็ต้องหันมามองแล้วนี่ไม่หันมามองสนใจแต่ Art Toy โอ้ยอย่างนี้เราต้องหนีออกจากบ้านโอ้โหแต่ว่ามันมืดแล้วทุกคน เราจะ ไปหนีไปอยู่ไหนอะอุ้ยถ้าเกิดไปหนีข้างทางเจอโจรขึ้นมาทำไงเนี่ยอุ้ยแล้วเกิดกลางค่ำคืนมีผีทำไงวะ แล้วจู่ๆก็แบบมีช้างมาลักพาตัวเราไปเฮ้ย เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วมี Skibidi Toilet ลักพาตัวเรา โอ้ยมีหนีก็ได้งั้นไปออฟฟิศแทนแล้วกันทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไปแล้วอยู่ออฟฟิศแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะไหนดูซิวันนี้เราได้ตัวไหนบ้างเราได้เป็นนี่ได้เป็นเม่นนะทุกคนแล้วก็นี่เป็นแบบแมวสีม่วง
ดูตาน่ารักมากลูก ใช่เดี๋ยวดูซิเราได้อะไรบ้าง นี่
แล้วก็อันนี้ตัวอะไรแม่หมาเหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นหมู
นี่ หมู
นี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยแม่วันหลังซื้อมาให้หนูอีกนะหนูชอบมากเลยเนี่ย
ได้เลยลูกบอกแม่เลยว่าชอบแบบไหนแม่ซื้อมาให้อีก
เออ เออแม่
เนาะ หืม
ว่าแต่นี่ก็จะสองทุ่มแล้วนะแล้วพี่ฟิล์มอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นเข้าบ้านมาเลยเนี่ย
เออ นั่นน่ะดิ พี่พี่บอกว่าจะกลับประมาณกี่ทุ่มอ่ะ
ยังยังไม่กลับอีกเหรอ
วันนี้มีกิจกรรมแล้วมั้งก็เดี๋ยวคงกลับมา
ไม่กิจกรรมหรอ
ตอนแรกก็จะรอพี่ฟิล์มเนาะนี่เราก็เลยแกะก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยแกะอืม
โอ้เสียดายเลยดิ ไว้รอบหน้าได้ได้แม่ได้งั้นเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยหนูขอเลยนะแม่
อืม ได้ลูกเอาไปเก็บไว้ในห้องนะ
ค่ะ
นี่ กลับไปไปเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บ
ไปกันเถอะทุกคน
ไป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 เลยนะ
ไปเลย